สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Rainbow Story เหมือนเดิมนะครับน้องๆ ครับวันนี้นะครับก็จะเป็นวันอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับน้องๆอ่านะฮะจะมีกิจกรรมอะไรใหม่บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับเป็นวันวันแรกของกิจกรรมเซิร์ฟผมนะครับ ผมประจำอยู่เซิร์ฟ เจ็ดสิบเก้านะฮะ ก็คือเซิร์ฟนี้เลยนะฮะ วันนี้นะครับมีกิจอัปเดตนะครับ ก็ มีเป็นกิจใหม่นะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกกิจเติมนะฮะ อ่านี่นะครับน้องๆอ่านะฮะเติมแล้วจะได้คืน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ จริงๆน่าจะ ให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่านะครับ แต่ก็โอเคครับสำหรับคนที่เติมนะฮะก็ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะฮะ อ่านี่นะครับ ทีนี้เราก็มาดูของรางวัลประจำกิจนี้นะฮะของอาทิตย์นี้เลย นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมใช้จ่ายนะฮะอ่านี่ครับรางวัลดีสุดก็จะเป็นปีกนะฮะเพิ่มคิ นะฮะอ่า นี่ฮะพลังลบนะฮะอ่าอันนี้ฮะเพิ่มคลิป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีกทองนะครับก็สวยอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็น อ่าเศษอาวุธเก่านะครับ แล้วก็เป็นชุดนี้นะฮะอ่าชุดแรกนะครับ ก็ผมมีแล้วนะฮะ แล้วก็จะเป็นพวกรูนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะหลักๆเซิร์ฟผมเนี่ยก็มีกันครบหมดแล้วนะฮะแต่ปีกอันนี้ก็ น่าจะ ยังไม่เห็นใครใช้นะฮะอ่านะครับนี่ไม่ค่อยมีคนใช้นะฮะแต่ก็ดีนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่านี่ครับลูกแก้วมาอีกแล้วนะฮะอ่าสายปั่นนะฮะ ก็ สามารถอ่าเลือกพรได้เลยนะครับสำหรับพรที่เรายังไม่ได้นะฮะแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็ขาดลูกแก้วอยู่ด้วยนะครับ ก็ประมาณสองลูกนี้นะฮะ ก็ เดี๋ยวก็กะว่าจะ มีบ้างนิดหน่อยนะครับอ่านะฮะแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับปั่นนะฮะเพื่อที่จะได้ชุดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ชุดนี้ผมเคยมีแล้วนะฮะก็ ไม่ได้อยากได้อะไรครับ แต่ถ้าได้มาอีกชิ้นหนึ่งก็ดีฮะเอามาบวกดาวเพิ่มนะครับ อ่านี่นะฮะโปรใหม่ครับศูนย์ดอลลาร์นะครับ ก็นี่เลยครับ ซื้อก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ หรือโดยประมาณแล้วก็ประมาณอ่าไม่ถึงเก้า อ่าไม่ถึงร้อยนะครับ ประมาณ เก้าสิบ กว่าบาทนะครับ เก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ โดยประมาณนี้ตามอันนี้ของเขานะครับ รางวัลนะครับก็อ่านี่ฮะระดับแรกนะฮะก็จะเป็นตามนี้นะครับ เป็นหอยนะครับ ดีหน่อยก็จะเป็นช่องแชทนะครับ อ่าตามนี้เลยนะครับน้องๆอ่านี่ครับระดับที่สองนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่อ่า สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับอ่านี่นะครับ ก็ วันแรกนะครับ ก็จะได้มงกุฎนะครับอ่ามงกุฎตรงนี้เลยนะครับอ่านี่นะฮะก็สวยหล่อนะครับ กิจกรรมที่แล้วใครพลาดไปนะครับ ก็ สามารถมาทวงเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปในส่วนของระดับที่สามนะครับอ่านี่นะครับ ระดับที่สามก็จะ อ่านี่ฮะได้เหรียญลัคกี้มานะฮะเป็นเจ็ดเหรียญนะครับ แล้วก็ได้อ่านี่ฮะแต้มเกียรติยศนะครับ ชื่อเสียงนะครับ มาอีกสองร้อยนะครับ แล้วก็ได้เชลมานะครับ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ โดยประมาณนี้นะฮะ ก็ได้ปีกนะฮะ ปีกอันนี้มานะฮะสำหรับกิจนี้นะฮะอ่านะฮะก็ดูสวยหรูหราดีนะครับ ปีกนี้ ผมน่าจะยังไม่มีฮะอันนี้นะฮะ ครั้งที่แล้วมันเป็นปีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ก็สวยดีนะฮะ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันไปนะฮะ ทีนี้นะฮะ โอ้พอดีผมยังไม่ได้ หวดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวมา ลุ้นกันนะครับ มีแค่สองช็อตนะฮะสองสองจึกนะฮะ ปั๊บ เป็นยังไงครับ อืมหืมได้มานะครับสองเหรียญนะครับน้องๆก็ ฟรีนะฮะรอบแรกฟรีฮะรอบที่สองก็ ปั๊บอ่านี่นะฮะโอ้โหยังครับยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอติ๊กก่อนนะครับปั๊บอ่าขอลองนะครับ ปั๊บอืมนะฮะ ก็ได้แต้มมานะฮะ ไม่แน่นะครับ ดอกนี้ผมอาจจะ อืมฟุกๆแล้วก็ได้เป็น แว่นก็ได้นะครับปั๊บยังไงครับ อืมได้เหรียญมานะครับ ก็ ไปอ่านว่า <laughs> ได้เหรียญมานะครับน้องๆนะฮะ โอเค ครับแล้วก็ยินดีสำหรับน้องๆนะครับ ทั้งสองท่านนะครับที่ได้รับเชลไปนะครับ จะเอาไปปั้นหรือจะไปทำอะไรก็สุดแท้แต่น้องๆนะครับ ขอขอบคุณน้องๆนะครับ เอฟ ซี นะครับที่เป็นแฟนคลับกันมาอย่างเหนียวแน่นนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมให้น้องๆดูนะครับสำหรับเซิร์ฟผมนะครับ ประมาณต้นต้นเกมนะฮะเซิร์ฟแรกๆนะครับ น้องท้ายๆก็ จะดูไว้เป็นศึกษาก่อนก็ได้นะครับ จะได้เตรียมตัวทันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับ ผมฝาก กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางช่องนะครับ หรือหน้าโพสต์นะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็ ถ้ามีความรู้ดีๆนะครับ หรือว่าเทคนิคการเล่นนะครับดีๆนะฮะผมก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับ ทุกๆวันนะครับ พอดีช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะฮะสี่วันโดยประมาณนั้นนะฮะพอดีผมทำคลิปไม่ดีนะฮะก็เลยไม่ได้ลงนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ